กับช่องชาเขียวมะนาว Channel อีกตามเคยนะคะ ไลฟ์สดนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คืออาเปากำลังแกงขี้เหล็กนะคะทุกคน แกงขี้เหล็กที่เก็บมาวันที่ไปไลฟ์สดที่ <laughs> สวนหลวงอะค่ะทุกคน เพิ่งได้ฤกษ์ได้ยามแกง ขออนุญาตใส่เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ร้อนที่สุดเลยทุกคน ตอนนี้อาเปากำลังแกงอยู่นะคะเนี่ย ใช้เตาถ่านเตาฟืนด้วย สามารถเข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ทักทายอาเปาได้นะคะทุกคน นี่ แกงขี้เหล็กสูตรอาเปาเลยนะ เมื่อเช้าจีหนังทุบไม่ได้ถ่ายเลย กลิ่นคุ้งเลย เพราะว่าที่นี่เขารณรงค์ไม่ให้ <laughs> มีควันไฟ <laughs> แต่อาเปาเผาหนังเมื่อเช้า กลัวโดนมากๆเลย <laughs> วันนี้ไม่ได้ไปหนองหลวงนะคะทุกคน เพราะว่า <laughs> วันนี้ต้องบูรณะบ้าน แล้วก็ปอปอเพิ่งทำภารกิจเสร็จ ปั่นพงปั่นผ้า แล้วก็คุยเรื่องงานด้วย เราจะเป็นศูนย์จองพระรุ่นหนึ่งของที่จังหวัดสุรินทร์ให้เขานะคะทุกคน ก็เลยได้คุยเรื่องงานด้วย สวัสดีค่ะ ท่านที่เข้ามาทักทายอาเปาด้วยนะคะ รบกวนกดไลค์ให้อาเปาด้วยนะคะ ทำไงดีอ่ะ ถ้าคนที่เข้ามาเราถึงจะรู้ว่าใครเข้ามานะคะ วันนี้ไม่ได้ไปหนองหลวงนะคะทุกคน ตอนนี้อาเปากำลังแกงขี้เหล็กอยู่ด้านหลัง นั่งเฝ้าแกงขี้เหล็กค่ะทุกคน แล้วก็ไลฟ์ไปด้วย เพราะว่าถ้าตอนค่ำหรือว่าตอนไหนก็ ครูบอกว่าถ้าไลฟ์ตอนค่ำเราช่องเล็กเราจะไม่มีใครเข้ามาดูนะคะทุกคน เมื่อเช้าไปไลฟ์สดที่ เขาเรียกว่าอะไร บ่อปลาเหรอ ที่บ่อปลาสาธารณะ บ่อปลาสาธารณะเขาเปิดเพื่อการกุศลขอบคุณ1ไลค์แล้วนะคะ เฮ้ย น่ารักมากๆเลย ไม่เห็นตัวตนแต่กดไลค์ให้นี่น่ารักที่สุดเลย <laughs> ตอนนี้อาเปากำลังแกงขี้เหล็กอยู่ด้านหลังนะคะ ใช้เตาฟืนด้วย ว้าว my god <laughs> ดีนะหันหลังไปดู ฟืนหล่น <laughs> ฟืนหล่นค่ะทุกคน <laughs> ขี้เหล็กที่ไปเก็บมาวันนั้นนะคะ ที่ไปไลฟ์สดที่หนองหลวงนะคะ แงวแงวแงว <laughs> ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ น่าทานไหมคะ แกงใส่หนัง หนังวัวหรือหนังควายก็ไม่รู้ มันต้องเป็นหนังควายแน่ๆเลย มันเส้นใหญ่ๆนะทุกคน เผาเขาเสร็จแล้วก็ทุบๆแล้วก็มาต้ม ต้มให้เขานิ่มนะคะ แล้วก็เอามาล้างล้างล้าง แล้วก็มาตัด แล้วก็มาแกงใส่ขี้เหล็ก ขี้เหล็กแล้วก็ต้องต้มสองน้ำสามน้ำนู่นนะ ก่อนที่จะมาแกงต้องต้มให้เขากึ่งจืดหน่อยนึง ไม่ให้เขาขมมากนะคะ ทุกคนต้องให้เขามีขมนิดๆ เพราะว่าขี้เหล็กเขาจะมีคุณและก็โทษเหมือนกันกับทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าเราต้มจืดเกินเขาจะเปรี้ยว อันนั้นน่ะเปรี้ยวจะทำให้เราท้องเสีย แต่ถ้าเรามีรสขมนิดหน่อยอ่ะ เขาก็จะช่วยให้เราผ่อนคลาย เป็นยาแก้เครียดได้นะคะทุกคน คอมเมนต์ทักทายได้นะคะ ตอนนี้เปาใช้มือจับเลยนะเนี่ย ไม่ได้ตั้งเลย เพราะว่าตอนนี้กำลังเคี่ยวน้ำยะนางกับขี้เหล็กให้เข้ากัน เพราะว่าแกงขี้เหล็กเนี่ยต้องใช้น้ำยะนางนะคะ แต่ตอนผัดหนังนะเปาใช้กะทิผัดนะ ผัดหนังกับพริกแกงน่ะ สวัสดีทั้งสองท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ท่านที่เข้ามารบกวนขอร้องได้โปรด please please กดไลค์ให้อาเปาด้วยนะคะ นี่คือชีวิตของอาเปานะ แต่อาเปาชอบแบบนี้แหละ ใช้ฟืนใช้อะไรเหมือนสมัยโบราณน่ะ ถ้าน้ำฝนไม่เป็นพิษอาเปาก็อยากจะรองน้ำฝนดื่มเหมือนสมัยก่อนนะ ที่บ้านน่ะ ที่บ้านรองน้ำฝนดื่ม มันจะหอมกลุ่นตับหญ้าที่เป็นควันไปโดนตับหญ้าแล้วฝนลงมากระทบลง แล้วก็ไหลลงมาจากตับหญ้ามันจะหอม <laughs> บ้านนอกบ้านนอกก็จริงๆ ชอบค่ะ ชอบชอบ ที่หลงใหลสกลนครที่อยู่ติดหนึบเนี่ยก็คือชอบแบบนี้นะคะ ชอบแบบอยู่อย่างเงี้ย มีโอกาสยังอยากจะไปลาวจันทร์นะคะทุกคนเนาะเวียงวังอะเนาะคือตื่นเช้ามาทุกคนเขาจะเห็นแบบหมอกควันอุ๊ยสวยงามเนาะที่เราไปนอนพักที่แพน่ะเนาะเห็นในนั่นน่ะสวัสดีท่านที่เข้ามานะคะน่ารักมากๆเลย สวัสดีค่ะคุณจิรัชยาเย้รู้ไหมคะตอนนี้อาเปาทำอะไร คุณกุ๊กบอกแกงใส่อะไรคะที่บ้าน ใช้เตาถ่านสลับกับจ้ะ <laughs> อาเปาใช้เตาไฟฟ้ากับฟืนกับถ่านค่ะ คุณกุ๊ก อาเปาแกงใส่ขี้เหล็กใส่หนังนะคะ หนังวัวหรือหนังควายนี่แหละค่ะหนาๆเนี่ย เพราะว่าถ้าหนังวัวเขาจะบางๆเนาะนี่เป็นนักสังเกตอีกแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาในห้องไลฟ์อาเปานะคะ รบกวนกดไลค์ให้อาเปาด้วยนะ ด้านหลังคือแกงขี้เหล็ก <laughs> ขี้เหล็กรู้ไหมคะวันนั้นอะที่ไปไลฟ์สดที่หนองหลวงนั่นแหละที่เก็บมาเห็นไหม สวัสดีมากทุกท่านนะคะที่เข้ามาเย้น่ารักมากๆเลย ขั้นตอนนะคะอาเปาได้ขี้เหล็กมาอาเปาก็มาต้มเขาสองน้ำลวกเขาทิ้งก่อนน้ำดีเขานะคะลวกดีเขาทิ้งแล้วก็อีกน้ำสองน้ำสามคุณกุ๊กบอกว่าใส่แคบหมูอร่อยจ้ากะทิข้นๆอ๋ออันเนี้ยอาเปาเอากะทิเขาหัวกะทิมาผัดพริกแกงแล้วก็ผัด หนังที่อาเปา จี่แล้วก็ต้มนะคะที่นุ่มๆนะเอามาผัดแทนหมู ผัดเสร็จปุ๊บอาเปาก็เติมน้ำยะนางแล้วก็ใส่ตะไคร้ใส่หอม หัวหอมนะคะ แล้วก็ น้ำ ย่านางเดือดปุ๊บอาเปาก็เอาขี้เหล็กลงเคี่ยวเนี่ยที่เห็นด้านหลังนี่แหละค่ะ อุ้ยฟืนหล่นอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวอีกหน่อยก็ฟืนโดนหลังอะ <laughs> อันนี้ใช้ฟืนนะคะ แต่ต้องพากย์เป็นเสียงในฟิล์มแล้วพากย์ภาษาอีสาน ใครจะให้อาเปาพูดอีสานบวกมาค่ะ ใครจะให้อาเปาพูดอีสานบวกหนึ่งมานะคะ เดี๋ยวพูดให้นะ นี่ใส่ลูกโดดนะคะ ทุกคนใส่ลูกโดดด้วย และที่ไม่ลืมก็คือปลาร้าแซ่บ ศรีนคร <laughs> มีแบบแกงด้วยนะคะทุกคน ถ้าแบบใส่แกงมันก็จะเป็นแกงนะ คุณพ่อบอกว่าถ้าแบบใส่แกงจะเป็นปลาขาวล้วน ถ้าปลาแก้วอะ ปลากระจกอะ ปลาคับของอะ เอาไว้ตำเอาไว้ ปรุงอาหารแบบว่าไม่ต้องทำความร้อนนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับไลค์นะคะอู้เป็นไลค์ที่น่ารักมากๆเลย อย่าเพิ่งไปนะคะทุกคนมาดูอาเปาแกงขี้เหล็กแล้วเดี๋ยวจะพาทานแกงขี้เหล็กด้วย <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ไปหนองหลวงเลย เรากำลังแกงขี้เหล็กค่ะทุกคน ที่จริงนะแกงขี้เหล็กเนี่ยอาเปาต้องกินกับข้าวเหนียวนะใส่ผักชีลาวด้วยอ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์อาเปานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังอาเปากำลังแกงขี้เหล็กใส่หนัง มาจากตลาดสว่างแดนดินวันนั้นที่เดินตลาดนะคะ แล้วก็เอาเขามาเผาเผาแล้วก็ทุบทุบทุบแล้วมาต้มทิ้งน้ำแล้วก็ไปล้าง ให้เขาเอาไปต้มต้มจนเขานุ่มนะคะทุกคนเพราะว่าจากที่เคยเห็นคุณแม่ทำนะคุณแม่เขาจะจีจีแล้วก็ทุบแล้วก็โยนลงในหม้อเลย <laughs> เวลาทานมันก็จะเคี้ยวไม่ขาด เราก็เลยมาพลิกแพลงด้วยการจี่ทุบๆแล้วก็มาต้ม ต้มเสร็จค่อยเอามาหั่นแกงนี่อยู่ด้านหลังเนี่ย เราก็จะให้เขางวดงวดก่อน เมื่อก่อนหนังมัดละ5 บาททุกคน รู้ไหมคะตอนนี้มัดเท่าไหร่ มัดละ50 บาทค่ะสามเส้น เส้นเส้นสั้น ๆ เองนะ อืมอืมอืมเขาหอมนะคะทุกคนหอมนะ หอมนะ หอมนะ <laughs> ก็ยังไม่ใส่ปลาร้าเลย สวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์กับอาเปานะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกทุกท่านที่กดไลค์ให้นะคะไลฟ์นี้อาจจะเป็นไลฟ์ส่งท้ายด้วยนะคะของวันนี้นะ เพราะว่าครูบอยบอกว่ากลางคืนเราช่องเล็กเราไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ ให้ช่องใหญ่ ๆเขาไลฟ์นะคะ ทุกคนอาเปายังไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะทุกคนเพราะว่าถ้ารดหัววันเขากำลังร้อนๆระอุอยู่เราไปรดใบไม้เราก็จะสุกนะคะ ทุกคนมันก็จะลูกเรา ก็เลยรอรดเขาตอนค่ำๆมืดๆรอให้น้ำเย็นๆก่อน คุณจิรชยาบอกว่าสงกรานต์ไปเที่ยวไหนคะพี่อาเปาเฮ้ยเฝ้าเฝ้าบ้านพัก <laughs> พลขับเข้าเวร <laughs> พลขับเข้าเวรวันที่13พอดีพอดีเลยพลขับขยันมากเลยค่ะ เลิกงานมาก็ทำงาน <laughs> ทำงานบ้านต่อ <laughs> วันนี้พลขับขยันค่ะ ไม่ได้พาไปหนองหลวงเลย วันที่ 13 พลขับเข้าเวร <laughs> น่าสงสาร ชีวิตเราก็คงอยู่ๆแยกกันอยู่อะ เชื่อไหม เขาดาวน์ปีใหม่เนาะ ปีใหม่สากล เราก็อยู่คนเดียว เขาก็เข้าเวร พอมาตรุษจีน เขาก็เข้าเวร อาเปาก็อยู่คนเดียว <laughs> แล้วก็มาจะอยู่นี่อีก สงกรานต์ <laughs> อาเปาก็จะอยู่คนเดียวอีก <laughs> เป็นปีที่น่าจดจำมากๆเลย ปี 2500 ปี 2566 เนี่ย <laughs> สวัสดีทั้ง 3 ท่านนะคะ ขอบคุณทั้ง 3 ไลค์นะ ด้านหลังอาเปาใกล้จะงวดแล้วนะ แกงขี้เหล็ก หอมแล้วด้วย หรือว่าอาเปาหิวข้าวก็ไม่รู้นะทุกคน แต่อาเปาจะต้องงดข้าวแล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นแป้ง อาเปาอ้วนมากๆเลย เดี๋ยวถ้าข้าวงวดอาเปาก็จะเติมกะทินะคะ แต่ไม่มีผักชีลาวค่ะทุกคน ผักชีลาวอาเปาโดนน้ำซักผ้าที่ปลูกไว้นะคะ ได้กินรอบเดียว โดนน้ำซักผ้าแล้วเขาก็ตายเลยอะ เหลือแต่ผักชี เพราะว่าผักชีจีน เพราะว่าผักชีจีนเขาไม่เป็นไรเลย แต่เขาโดนชิเข็นชิเข็นอะ <laughs> เขี่ยของอาเปาจนพังหมดเลยอะ แต่เราก็พูดไม่ได้ เขาไม่รู้เรื่อง เขามีหน้าที่ ชุ่มดินชุ่มๆเขาก็เลยไปเขี่ย อาเปาใช้ทั้งฟืนใช้ทั้งถ่านนะคะทุกคนนั่นกระสอบถ่านนะ นี่ฟืน คือลูกทุ่งลูกทุ่งมากๆเลย FC ท่านไหนที่เดินทางในช่วงเทศกาลนะคะ ก็ขอให้ขับขี่อย่างระมัดระวังนะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ เมื่อคืนโชควาสนาดีจริงๆนะ เมื่อคืนอยู่ดีๆอาเปาตื่นขึ้นมากลางดึกอาเปาก็เลยไปโพสต์ช็อต อุ๊ยได้พันคนดูเลยนะจะบอกให้ <laughs> ปกติอาเปาโพสต์เนี่ยโอ้โหได้นิดน้อยนิดเดียวเอง เมื่อคืนอยู่ดีๆ ไปแอบดูคอนเสิร์ตคนเต็มลานเลยค่ะทุกคน ก็เลยได้ภาพตรงนั้นมา ภาพจากคุณบอสโจบอสโจลง เพราะว่าเมื่อคืนบอสโจก็เม้นแล้วก็โพสต์เหมือนกันว่า ใครที่ยังไม่หลับรวมตัวที่นี่ <laughs> เราก็ได้ไปรวมหนึ่งในนั้นอีก <laughs> อยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเมื่อคืนนอนคนเดียว เมื่อเช้าเปาตำ ป่นปลาทูใส่ หัวเชื้อแมงดา ทุกคนรู้ไหมคะ มันเป็นรสชาติยังไง อร่อยแต่กลิ่นแมงดาฉุนเกิน เย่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 มีนางเอกเข้ามาเดิน ในเฟรม <laughs> มือหนึ่งถือกล้องใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็มือหนึ่งก็เหยาะ หัวเชื้อลง ขณะ <laughs> มันลงเยอะเกินไป <laughs> ไอ้เราก็กลัวโดนว่า ก็ว่าเออมันฉุนไหมมันฉุนไหมก็เลยถามบอกว่าเออให้ใส่น้ำอุ่นลงไปอีกไหมเพิ่มเติมเจือจาง เพื่อจะได้ไม่ฉุนมาก ดีนะเขาเป็นคนที่ทานง่าย <laughs> คนละทาน คอมเมนต์ทักทายคอมเมนต์คุยกับอาเปาได้นะคะ อาเปาเป็นคนชอบคุย <laughs> คุยไปคุยมาแกงขี้เหล็กด้านหลังไหม้ก็จะหัวเราะกว่าเดิมเนาะ <laughs> เดี๋ยวอาเปาเดินไปเปิดไฟกันนะทุกคนเนาะ ไปด้วยกัน <laughs> ใช้เขาไม่ได้เดี๋ยวเขาจะว่า เพราะว่าเขาทำงาน <laughs> ตื้อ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  อุ้ยมองไม่เห็นทุกคน เย่ เข้ามาเสียบไฟก็มีผู้รับชมเพิ่มหนึ่งคน <laughs> คอมเมนต์ทักทายได้นะ นี่วิวแบบคอนเป็นแบบ หน้าแบบ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะปอชอบแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เขาทำแบบสวยมาก เดี๋ยวปอจะไป เอาเดฟ ไม่ใช่เดฟเนี่ย ไปเอา พลูด่างมาเลื้อย เนาะ FC ว่างไหม เอาพลูด่างมาเลื้อย สวยนะ สวยมากๆด้วยอะปอชอบอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาทำแบบวินเทจมากๆเฮ้ยเข้าไปยืนดูผลงานเขาข้างนอกข้างไกลแสนไกลเกือบกิโลหนึ่ง <laughs> เข้าไปเดินดูผลงานเขาตั้งไกลนะ แต่เพราะว่าสวยนะ เพราะว่าเขามีไผ่เหลือง แซมแซมด้วยไผ่เหลืองแซมด้วยก็เลยเป็นสีแบบ แต่ถ้ายิ่งแบบว่าอาคารเนาะตัวอาคารเอาไอ้นี่มาใส่น่ะ <laughs> เอาอะไรใบตองเหรอที่เขาบอกว่าเอาใบตองนะ <laughs> เอาใบตองมาใส่ใช่ไหมคะทุกคน เอาใบตองมาใส่เหมือนสมัยโบราณน่ะเหมือนบ้านที่ประเทศลาวเห็นไหมคะทุกคน อุ้ยคางคกร้อง ฝนจะตกแน่ๆเลยฟังคางคกร้อง ใครใจร้ายเข้ามาแล้วก็ออกไปเนี่ยใครใจร้ายมากๆเลยเนี่ย ใครใจร้ายมากๆเลยเข้ามาแป๊บเดียวก็ออกไปอ่ะ เนี่ย รอบเนี้ยเปาเติมหางกะทิ ทุกคนหอมมากๆ เลย น้ำลายสอเลย <laughs> โคตรมึนเลย เธอได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวปาจะพาไปขุดจี้โป่มไปไหมคะทุกคน จะพาไปขุดจี้โป่ม แซ่บเด้ ขุดจี้โป่มอ่ะ เพราะจี้โป่มเขาขายตัวละ 5 บาทนะ ที่นี่ร้อนมากๆ เลยนะทุกคน เหงื่อไหลพักๆๆๆ เลยอะ ถ้าเปาหน้าแบบเรียวๆ แหลมๆ นะ เปาจะไปโกนหัวเบอร์ 2 เลยอะ ขอบคุณท่านที่ยังอยู่ในไลฟ์ของอาเปานะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณสำหรับไลค์ที่กดไลค์ให้อาเปานะคะ เนี่ย เปาเติมกะทิใส่เรียบร้อยแล้ว เขาเดือดอีกรอบหนึ่งอาเปาก็จะปรุงรสเขา แล้วก็จะโอเคได้เลย แล้วก็วันนี้อาเปาทำไอ้นี่ด้วยนะคะ FC อาเปาทำมันเชื่อมค่ะทุกคน ได้มันเทศมาตั้งแต่วันที่อาเปาฉาบจำได้ไหมคะ แล้วทีเนี้ยอาเปากลัวเขาเกิดราก เพราะว่าเขาเป็นสาเหล้าอ่ะ เขาเป็นสาเหล้ามันจะแบบเอาไว้นานไม่ได้ เขาจะเน่าอ่ะทุกคน ปกติถ้ามันหัวแบบมาตรฐานโดยที่ไม่มีสาเหล้าเนี่ยจะเก็บไว้เป็นปีได้เลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนที่บ้านอาเปาจะเก็บไว้แบบนี้ แต่ทีเนี้ยเขาเป็นสาเหล้าก็เลยไม่อยากจะเก็บเขาไว้นาน ก็เสียดายของอะเนาะ ก็เลยเอาเขามาล้างแล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็เอามาเชื่อม สีสันน่าทานมากๆ เลยค่ะ เพราะว่าอาเปาใช้น้ำตาลทรายแดงเชื่อมนะคะทุกคน พอเขาสุกน่ะเขา โอ้ย เหลืองทองเงาวับๆ เลย เพราะอาเปาก็บีบมะนาว ไม่ให้น้ำตาลเขาติดเกาะเป็นผนึกนะคะทุกคน ก็เลยใส่มะนาวด้วย ตอนใส่มะนาวอาเปาไม่ได้พูดลงในคลิปเลย เพราะว่าลืม ไม่ใช่ลืม ผ้าไว้ด้วยอะเนาะ การเชื่อมมันนะคะทุกคน บีบมะนาวใส่ด้วยนะคะทุกคน ต้องบีบมะนาวใส่ด้วย รู้ไหมทำไม เพราะว่ามะนาวเขาจะไปคลายน้ำตาล ไม่ให้น้ำตาลเกาะคน แล้วเขาก็จะเงาวับวับเลยในตัวมันหรือฟักทองที่เราเชื่อมนะคะทุกคน เนี่ย รอบนี้ปอใส่กะทิเรียบร้อยแล้ว เขาก็เดือดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพอเขาเดือดได้ที่ปุ๊บ เดี๋ยวปอก็จะปรุงรสก็จะเป็นอันเสร็จ แล้วอาเปาก็จะใส่ผักอีตู่ด้วยผักแมงลักนั่นเอง ปกติจะใส่แมงลักแล้วก็ใส่ผักชีลาว ผักชีลาวที่เป็นเส้นๆฝอยๆนะคะทุกคน แล้วก็บุบกระเทียมลงไปด้วยนะ อร่อยมากๆเลย รู้ไหมทำไมอาเปาถึงเอากระทะมาใช้แกง เพราะว่ากระทะเขาก้นดำแล้วเขาก็ไม่ต้องไปขัดก้นเขา ถ้าเราเอาหม้อขาวๆมาใช้แกง เราก็ต้องไปนั่งขัดขัด เชื่อไหมตอนนี้เปานิ้วเป็นเชื้อราแล้วทุกคนใช้งานเยอะจัดจัด น่าสงสารตัวเอง <coughs> มาถึงตอนแรกอะนะที่นี่เขามีเป็นป่ารกเลยนะคนนะเปาโอ้ยเห็นไหมคะ เรียบร้อยเลย นี่คือส่วนของที่เราอยู่นะ เขตที่ของเราอยู่นะเปารายหญ้าออกจนเกลี้ยงเลยเห็นไหมคะทุกคน ส่วนไอ้ที่ฆ่าเขาทิ้งอะฆ่าหญ้าทิ้งเมื่อ 3 วันที่ผ่านมาคือเราดายไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าดินเขาเป็นดินคลุกนะทุกคน ดินคลุกก็หมายถึงว่าดินที่คลุกกะหินมานะคะทุกคน เวลาเราขุดลงไปในสุดยอดเลยอะเข็ดฟันตามเลยค่ะทุกคน เข็ดฟันไม่พอนะคะ เขากระเด็นย้อนกลับมาแล้วกระแทกที่มือเราเนี่ยทำให้มือเราบวมได้นะคะทำให้มือเราเขาเรียกว่าอะไรอะก็บวมนั่นแหละเนาะขอบคุณสองท่านนะคะที่น่ารักนะ ยังไม่ทิ้งอาเปาไปไหนเลย อยู่ด้วยตั้งแต่แรกเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวอาเปาจะชวนทานแกงขี้เหล็กนะคะ เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้ว เพราะว่าเปารอให้เขาเดือดแล้วก็ให้เขางวดกว่านี้นิดนึง เพราะว่าเขาจะได้มันๆหน่อยนึงอาเปาใส่ทั้งน้ำยะนางใส่ทั้งกะทินะคะทุกคน สูตรแกงขี้เหล็กของอาเปานะ ที่จริงอาเปาต้องใส่วุ้นเส้นด้วย แต่ทีนี้วุ้นเส้นอาเปาไม่มีก็เลยไม่ใส่ ปกติอาเปาจะใส่หมูสามชั้นที่ย่างเสร็จเรียบร้อยมาหั่นๆเหมือนกับซุปขนุนนะคะ ซุปบักมี่อะซุปบักมี่ปลาร้าที่อาเปาจะใส่ก็คือปลาร้าคุณพ่อศรีนครนะคะ ปลาร้าแซ่บศรีนครที่อาเปาไปตามล่ามานะคะทุกคน อันนี้สำหรับไว้แกงนะคะ จะเป็นปลาขาวล้วนนะคะปลาขาวล้วน ส่วนถ้าเป็นปลาร้าที่เราเอาไว้ตำส้มตำหรือว่าปรุงอาหารที่ไม่ใช้ความร้อน ก็เป็นปลาร้าปลากระจกหรือปลาคาบของนั่นเองนะคะทุกคนปลาร้ายี่ห้อนี้เปาเอาทานแล้วอร่อยมากๆทุกคนจะบอกให้ราคาเขาก็ กันเองราคาเบาเบาๆนะคะ ทุกคนสามารถทานได้แบบสบายใจได้เลย ไม่ต้องไปขวดละเฮ้ยไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ อันนั้นแพงไม่พอตำส้มตำได้สองรอบหมดชีวิตเนาะถ้าอย่างนั้นเราก็ไปซื้อส้มตำครกละ40-50กินดีกว่าใช่ไหมคะทุกคนถ้ามันแพงขนาดนั้น แต่ปลาร้ายี่ห้อปลาร้าแซ่บศรีนครเนี่ยคือขวดที่อาเปาโชว์วันนั้นนะคะทุกคน ถ้าเราซื้อในดิวยกแพ็คนะคะทุกคน 12 ขวดน่ะ ตกที่แค่ขวดละ 12 บาทเองนะคะทุกคน แพ็คละ 180 ขวดละ 12 บาท ฟังอาเปานะ ขวดละ 12 บาท ส่วนยี่ห้ออื่นล่ะคะ ขวดละ 25 35 45 55ปริมาณเท่ากันด้วย อันนี้ไม่ใช่ว่าโฆษณานะคะ คือรสชาติเขาอร่อยจริง ๆ ค่ะ ไม่เค็มไม่หวานเลี่ยน ยี่ห้อบางยี่ห้อนะคะทานลงไปเลี่ยนไม่รู้เขาปรุงยังไงนะ อันนี้ไม่เลยค่ะ เขาทำรสชาติได้ดีมาก ๆ เลย เห็นไหมลูกโดดแล้วก็ยุบตัวแล้ว หอมแล้วนะคะทุกคน หอมมาก ๆ อะอ้ายหอม เดี๋ยวหนึ่งท่านที่เหลืออยู่ในห้องนี้อาเปาจะฝากแกงขี้เหล็กไปให้ทาน <laughs> เป็นคนที่น่ารักที่สุดเลย ไม่ทิ้งอาเปาไปไหนเลย ที่นี้ร้อนมากๆเลยนะคะ ทุกคนร้อนจนเหงื่อไหลจนผมเปียกจนหัวเปียกหมดเลยนะคะ ทุกคนอยู่ใต้ร่มไม้ก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมนะคะ คนที่เข้ามากดไลค์ด้วยนะคะ <laughs> มีการบังคับขู่เข็ญด้วยนะรบกวนกดไลค์ให้อาเปาด้วยนะคะ ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ส่งท้ายส่งเข้านอนแล้วก็ see you นะคะ พบกันพรุ่งนี้แล้วนะ คือไลฟ์สุดท้ายของอาเปาในวันนี้นะคะ ทุกคน ไม่ใช่อะไรนะ คืนนี้จะไปแอบดูสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> ที่กลุ่มหลักเขา แล้วก็วันที่ 13 14 15 16 17 แล้วก็ 18 นะคะ ทุกคนคุ้มมาก ๆ ซื้อตั๋วเข้าไปได้เลยนะคะ โอนบัญชีเดิมเลยนะคะ บัญชีเดียวนะคะ 350 บาท คิดดูนะคะ 6 วันคุ้มมาก ๆ 6 วัน 350 บาทนะคะ 13 14 15 16 17 และก็ 18 นะคะทุกคน 350 สามารถรับชมได้ตั้ง 6 วันด้วยกันนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่อยู่เขตย่านนั้นนะคะ แล้วก็ส่วนใครที่สะดวกนะคะพรุ่งนี้ที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ เวลาบ่ายโมงถึง 14 นาฬิกานะคะ 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะคะ ไปชมบอสโจหรือพ่อโจกับคุณน้องอุ๋งอิ๋ง ร้องเพลงเต็มชั่วโมงให้ชมเลยนะคะพรุ่งนี้ใครสะดวกแล้วก็อยู่ย่านนั้นไปได้นะคะทุกคน เดี๋ยวไลฟ์นี้เปาจะลงแล้วนะคะทุกคน อีก2 นาที ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> แกงมันยั่วจมูกมันหอม ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชมไลฟ์ของอาเปานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่กดไลค์ให้นะคะ จะน้อยจะนิดจะมากจะน้อยอาเปาก็ดีใจนะคะ ที่มีทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้อาเปานะคะ วันข้างหน้าเราจะเป็นยังไงเราไม่รู้แต่วันนี้รู้แค่ว่าขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้อาเปา ถ้าไม่มีทุกๆท่านอาเปาก็ไม่มาก็มาไม่ถึงทุกวันนี้นะคะ ทุกคนก็ตะแนวตะแนวอยู่คนเดียวนั่นแหละค่ะ ก็ไลฟ์นี้อาเปาจะลงแล้วนะ อีก1 นาที หอมหอมหอม <laughs> หอมแกง หอมแกงขี้เหล็ก แล้วก็ FC ท่านไหนอยากให้อาเปาทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะอาเปาจะทำให้ดูว่าสูตรเดียวกันหรือเปล่า ไลฟ์นี้ลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมไลฟ์ของอาเปานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านที่มากดไลค์ให้อาเปานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไม่ทิ้งอาเปาไปไหน ไลฟ์นี้ลาแล้วนะ เดี๋ยวอีกครึ่งวิ เออครึ่งนาที ลาจริงๆแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมมิฟังเสียงตาต่อไง